นะวันนี้ผมจะพามาดู วิธีการใส่ ถอดมู่เล่ ของไอ้นี่นะของ ของไอ้โตโยต้ารีโว่นะ
มึงโมเล่น
นี่นะมันจะเป็นเกลียวแบบนี้
มึงโมเล่นได้เลย
มันจะเป็นเกลียวอยู่ด้านใน แบบนี้นะ เนี่ยแล้วก็ผมก็จะใช้ผ้าเนี่ยยัด ยัดยัดปีกใบพัดลมมันอ่ะให้มันแน่นให้มันแน่นอยู่ ในนี้นะแล้วก็จะ ยิงเข้า ตัวนี้มันเป็นเกลียว นี่นะ ตัวมูเล่นี้มันเป็นเกลียว เกลียวล็อกเข้าไปนะครับ แบบนี้นะ แล้วก็มีเครื่องมือพิเศษ นี่ เบอร์น่าจะ เบอร์สิบเจ็ดนะครับ น็อตเบอร์สิบเจ็ด เชื่อมเอาแบบนี้นะครับแล้วก็ต่อด้วยตูดลูกบล็อก เอาลูกบล็อกแหละมาต่อกับตัวน็อตนะครับแล้วก็ยิงเข้ายิงออกแบบนี้นะแล้วก็ยิงเข้าเข้าแบบนี้แหละ นะ นี่มีมือถือมือเดียวนะไม่มีทำให้ดูก็เลยทำให้ดูประมาณนี้นะครับวิธีเอาออกก็จะจะประมาณนี้ นี่ อ่าสั้นๆพอเนี่ยมันหมุนออกแบบนี้นะครับ นี่เป็นก้อนแบบนี้ คือของเดิมมันจะมีเสียงนะครับมันจะมีเสียง มีเสียงแบบนี้นะ นะ เสียงมันจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่ จะเบาๆแต่ว่าถ้าสตาร์ทเครื่องแล้วมันจะดัง เหมือนเสียงหนูร้องนะครับ นะเปลี่ยนสายพานไม่หายเปลี่ยนลูกไอ้ลูกรอกอีกตัวหนึ่งก็ไม่หายนะครับก็เหลือตัวนี้ตัวเดียวที่ยังไม่ได้เปลี่ยน นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมก็เปลี่ยนนี่นะไอ้ลูกกิ้งไม่ใช่ลูกรอกกับสายพาน สายพานหน้าเครื่องของรีโวรีโวตัวนี้นะครับผม นะช่วย เปลี่ยนให้พี่เขานะครับอยู่ข้างๆบ้านกันนะครับผมนี่ก็เปลี่ยนไอ้ตัวมูเล่ มูเล่ตัว ไดชาร์จนะ มัน ของเดิมมันมีเสียงมันหลวมด้วยนะครับพออัดของใหม่เข้าไปมันแน่นปึ๊กเลยนะครับผม นี่นะ งานรถใหญ่ผมก็ทำนะแต่ว่าผมไม่ค่อยรับงานใหญ่นะครับผมอันนี้ทำให้พี่เขาเป็นงานข้างบ้านนะครับ นะไปแล้วนะครับผม